สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้เมียผู้ซอยสิมาผู้จ้ะ มาหาเลาะมึงดอกกระเจียวแน่มึงผักหวานแน่ ฝนตกเมื่อวานนี่ก็คือสีซุ่มเย็นอยู่เนาะ มาเลาะเบิ่งจ้ะ ไปจ้าไปลุ้นน้ำกันไปให้กำลังใจเมียผู้ซอยน้ำแม่เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง จ้าไปค่ะ นี่จ้าต้นแรกแหกหมาน จะแก่แล้วเนาะมันบ่มีคนขึ้นมาบ่ ผักหวานกอคุณพี่น้อง แก่แล้ว นี่ โปงยาว จ้ะพี่น้อง โอ้จ้ะต้นนี้ งามงามพอดีงามเลยจ้ะ ป้าดจ้ะเนี่ย ต้นนี้โอ้ยพอดีงามเลย อืม อืม คักแน่แท้ คนบ่มา แก่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ จ้ะ แมงใหม่ก็อยากลงแล้ว กำหนึ่งนี่จ้ะต้นหนึ่ง ขึ้นสูงล่ะโอ้ยสวยเอาแตะปลายมันเนาะ พุ่นจ้ะพุ่มหนึ่งโอ้ยพุ่มนี่แห้งงาม แต่เสียดาย พุ่มนี้พอดีอยู่ เกือบมันแก่ก่อน โป่งดีคักมันผักหวานปลูกนี่ กำบักใหญ่เลย ป๊าดพอดีงามนะจ้ะ โอ้มึงเนี่ยจ้ะ แก่ถิ่มเบิดแล้วโลด ฝนบ่ตกจักเที่ยก็ว่ามันบ่โป่งคนก็บ่มา สวยเอาแต่ปลายอ่อนๆมันเนาะ พี่จ้ะอันนั้น คักเนี่ยแก่แก่แก่ นั่งเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้อง เมื่อยกินน้ำ แดดร้อนคักพี่น้อง โอ้ยย่างไปต่อบ่ไหว พักเอาแฮงจักหน่อยก่อนหมานอยู่ นี่แกงแล้วจ้ะแกงใหญ่เติบ ว่ะ กำใหญ่ ไปนี่อ้อมอ้อมไปนี่จักหน่อยก็ได้แกง สิไล่เติบเมียผู้ซอยก็สิเมื่อแล้วล่ะแดดร้อนย่างบ่ไหว ไปต่อก่อนจ้ะ ดอกกระเจียวก็แห้งคักหลายก็บ่ออกต่อเนื่อง ไปจ้ะ ออกเดินทางนำกัน กำลังถอดยอดฝนตกมาใส่ จ้ะโอ้ดอนนี่ โป่งดีคัก แก่แน่อ่อนแน่เอา เก็บมันๆเลย มันมือเลย สวยเอาตัวยอดมัน ใส่ได้อยู่ละเอ้า พอได้กิน อืมงามคัก โอ้ดินแห้งคักหลาย เอ้าขาดซ้ำ <laughs> ดอกหนึ่งนี่ขาดอีกซะ มีดก็บ่ได้เอาเนาะ อืมดอกนี้คืองามแท้ ดอกนี้งามคักพอดีกินเลยอ่อนๆ ดอกนี้ของตะผุ่นเนาะอ่อนๆ ก่อนสิเมื่อบ้านเนาะ หาผักกันดอกกระเจียวกันพี่น้อง ก้นเอาดอกจุ่มๆ มาจ้าเขามาหอนรถแล้ว เมื่อย เป็นลมแดด แดดฮ้อนอีหลีพี่น้อง ตายตายสิลงเมื่อละบัดนี้ สิเป็นลม กินน้ำก่อน ว้า กินน้ำ น้ำเบิดแล้วว่าสิไปตัวน้ำยังบ่ไหล เมียผู้ช่วยก็เลยสิลงเมื่อ พอได้อยู่จ้ะ ดอกกระเจียวก็ได้ลวกนึงบ่ไปหลายเนาะกินบ่เบิด หันใจบ่ฮอดท้อง นี่เบิ่งผักหวาน จ้ะ ผักหวาน หลายเติบอยู่ ฮ้อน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  เต็มกระยางหน่อยพอดีจ้ะ ไปจ้ะเมื่อ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่ร่วมเดินทางไปนำกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อก่อน